เอาละท่านผู้ชมในวันนี้เราไปเล่น โหมดจัดอันดับกันดีกว่านะฮะเมื่อกี้โอ้โห ทุเรศทุลังนะฮะเมื่อกี้ ไม่ได้อัดมาให้ดูนะฮะ มันเล่นมันดีผมก็เลย อัดคลิปสักหน่อยแล้วกันนะฮะแต่พรุ่งนี้เราก็ไม่อยู่บ้านแล้วแต่เราจะลองถามดูว่าใช่คนไทยหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดใช่เราก็ นะฮะคุยกันได้ง่ายหน่อยฮะฮัลโหลฮัลโหลคนไทยปะครับคนไทยปะครับ คนไทยปะครับฮัลโหลฮัลโหล
เราก็จะชนะ
ฉันรู้สึกได้ถึงพลังอันเปี่ยมล้นของโชว์นี้
क्या बोल रहे
เหี้ยไม่ใช่คนไทย <laughs> ปิดเสียง
คุณรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า
ดูอยู่หรือเปล่าเจ้าพวกชั่ว
นี่
ฉันมาหาแล้ว
เฟดครับเฟดเฟด นี่ไง <laughs> รีบลงไปไหน มีคนลงข้างๆป่ะเนี่ย โอ้โหมาเป็นสายรุ้งเลยฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนตาเมื่อกี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
reload
หนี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 
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย ต่อยแล้วมันต่อยแล้วต่อยมัน ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลยต่อย
พบศัตรูอย่าง
ต่อยแม่งเลยเฮ้ยไอ้เชี่ยตัวปลอม เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วโอ้ยโอ้ย
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
ชาร์จเกาะชาร์จเกาะชาร์จเกาะ
คอยระวังให้ดี
ไม่มีปืนอ่ะผมไม่มีปืน
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อน
ต่อยแม่งต่อยแม่งเลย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  ต่อยแม่งเลยเอ้ยเชี่ยโง่ไอ้สัตว์ตายไปดิ แม่งเอ้ย
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้
เหี้ยต่อยคนตายเลย <laughs> ขอหน่อยฮะ ตรงนั้นมีอะไร
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
โอ้ยมีแต่ปืนลูกซองเหรอขอปืนนี้ละกัน14 นัดเองเหรอ นี่มาโอเค
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
ปั๊มเลือดก่อนครับปั๊มเลือดปั๊มยาก่อน
คอยระวังให้ดี
เดี๋ยวเราเก็บเงินตรงนี้ไปซื้อเกราะนะฮะ โอเค
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
เดี๋ยวเพื่อนรอด้วยรอด้วยเพื่อน
คอยระวังให้ดี รอสักครู่กำลังรักษา
รอสักครู่กำลังรักษา อุ้ยเกาะ
จงเชื่อได้ฮะ
มีเกาะตรงนี้ฮะ เฮ้ยรอก่อนนะฮะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนขอซื้อของก่อนเราไม่มีของเลย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เอ้าเลือดยังไม่ได้ปั๊มนี่หว่า
รอสักครู่
ปั๊มเลือดก่อนแป๊บนึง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 ฮะ จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเค อัพเกาะเลยละกันครับไปเก็บเงินข้างบนนู้นเอ้ยเอ้ย
มีกระสุนเบาตรงนี้
มันจะมาขโมยของเราไหมเนี่ย เราเอาของเอ้ยทำไมไม่เป็นเกาะม่วงอะ หรือมันแล้วเฮ้ย
รอสักครู่ กำลังรักษา
เหมือนมีอะไรตรงนั้น
มี R301 ตรงนี้
ไม่รู้จักครับ RTO คืออะไร เก็บเงินก่อนครับ
ถัดไปอยู่ไม่ใกล้นะ
อยากจะใช้อันติจังเลยคนอยู่ไหน เฮ้ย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 คน โอ้ยิงไม่โดนเลยฮะ อ๋อยิงไม่โดน หลบก่อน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 
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เชี่ย
กำลัง reload
เชี่ยก็มาดิเชี่ยไม่โดนไม่โดน เชี่ย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เอ้ยไม่โดน <laughs> เล่นเชี่ยอะไรเดี๋ยวไม่โดนสักนัด
ชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เดี๋ยว นี่
ระ
วังถูกยิง
ถูกน็อกแล้ว
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
เหี้ย ขอให้ได้ขอให้ได้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เชี่ยมีโคตรเยอะเลย สัตว์โคตรเยอะเลย
ระยะห่างระหว่างเราจะไกลนะ
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
เชี่ยกูยิงอะไร
กำลัง reload ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เชี่ยคนโคตรเยอะ
มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่ตรงนี้
เฮียละเฮียละหนีก่อนหนีก่อน
กำลังเคลี้ยงอาร์สตาร์
คำเตือน
เชี่ยโคตรเยอะเลย
เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่
รอสักครู่
มาชุบกันยังวะ
มี care package กำลังส่งมา
ไอ้เชี่ยมันชุบกันยังวะ
care package กำลัง
ไอ้เชี่ยมันชุบแล้วอ่ะมันชุบแล้ว มึงชุบเหรอไอสัตว์มึงชุบเหรอ ไอ้เชี่ยมึงชุบเหรอไอสัตว์มึงชุบเหรอ
ที่นี่เราติดกับแล้ว
กำลังรัวกระสุน
ไอสัตว์ชุบเหรอไอเชี่ยไอเชี่ยก็มาดิไอ้ควายไอ้ควายเชี่ย
สนใจนะ
โง่พวกโง่เอ้ย แม่เกือบตายเกือบตายเฮ้ยเกือบตายครับท่านผู้ชมเกือบตายครับ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้
ยังเดือดยังเดือด
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล
ไหนวะเนี่ยไอ้กล่องตัวนี้โอ้นี่ อันนี้เราเก็บยังเนี่ย เก็บแล้วเก็บแล้วโอเค เฮลีกระสุนหน่อย
วิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
กำลังปรับจูนเกราะของฉัน
โอ้โห เฉียบ ไหนดูสิ ชัดแจ๋วมั้งเนี่ย นี่ต้องคูณ4แบบนี้
กำลัง reload
เพื่อนเพื่อนนายมาไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนเราเก็บหมดแล้ว คนเดียว4เชยเกือบตาย
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
เราเอาแล้วนี่หว่าจะกดทำไมวะน่ะ อยากได้เกาะแดงอ่ะมีเกาะแดงไหมเกาะทองก็ได้จะได้ชุบตัวเองได้ จะได้ไม่ต้องลำบากเพื่อน เฮ้ยเหมือนเราจะเห็นเยอะกว่า
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มันมาเป็น 5ตัวเลยนะ ใช่หรือเปล่าวะหรือตาฝาด จะกดตรงนี้ทำไมจะกดสไลด์แต่ นี่ สุดยอดจริงเลยตัวนี้ กำลังฝึกใช้อยู่ เล่นขอบวงไหมเพื่อน มันคงตอบเราอะ
ใกล้ๆเวลาเหลือไม่มาก
เฮ้ย
ฉันถูกยิง
เพื่อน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 ใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
กำลังสู้กับศัตรู
เพิ่มความหาย
ไม่โดนเลยไหมไม่โดนเลยเอ้ยมันมา เชี่ยไปไหนละ เชี่ยไปไหนละ เชี่ยแม่งเอ้ยเพื่อนยิงตรงนั้นไปก่อนนะ เอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังสู้กับศัตรู
เฮ้ยไม่ใช่
Safe zone กำลังจะบีบตัวในอีก 30 วินาทีเท่านั้น
อีเชี่ยละช็อตเพื่อน <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ
กำลัง reload
ApexLegendsMobile นะฮะก็ใครมือว่างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเอ๊ะคำพูดแปลกๆนะเหมือนก๊อปช่องอะไรมาอะไรสกิดสักอย่างนี่แหละ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอแน่ไปปั๊มไปฝึกเล่นในตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายครับผม